เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ เกี๊ยว กุ้ง หมูเด้งซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดเด็ด
อาหารจาเฮ่
สวัสดี my friend พวกเราเวกับบอย
เอาเวกบอย
วันนี้ครับผมเราจะมาทำอะไรเอ่ย
กระเทียมต้นหมู
เกี๊ยวครับผมเกี๊ยว
กระเทียม
เดี๋ยว
ห่อปูอัดหรือกุ้งมันเหมือนกันเปล่าวะ
ไม่รู้ไม่เหมือนปูอาจจะคือปูนี่กุ้ง
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดใช่ป่ะ
ตัวนี้มันไม่มีแบบนี้
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมตื่นมาผมก็โดนลากมาเลยเนี่ย
นี่เดี๋ยวใส่หมูเด้งด้วย เดี๋ยวจะ
ไม่ใช่หมูเด้ง
ให้วันนี้ครับวันนี้เชฟอุย
อ๋อ
สุดยอดเชฟจากเชฟเด็กหญิงจริงๆโอเค
อ๋อ อ๋อ
ทำอาหารให้กินนะโอเคจับมือ
หนู
จับมี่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 
จะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยบาย วัตถุดิบครับ
หมูเด้ง
ครับ
แล้วก็
สัญญาหน่อย
กุ้งผสมกับแป้งเกี๊ยวกระเทียมพริกแล้วก็
ครับ ครับ
มะนาวแล้วก็ผู้ช่วย
น้ำเปล่าแล้วก็ผู้ช่วยครับผมช่วยป่วนนะครับเอาเริ่มกันเลย
Let's go นี่นะครับใส่กุ้งไปแล้วแต่พอใจแต่ผมหั่นบางไปก็เลยต้องใส่เยอะหน่อยนะฮะ
ขอทำมั่ง
แล้วก็จะใส่หมูเด้งด้วยนะครับสักนิดนึง
ขอทำมั่ง
เอาให้จริงทำแผ่นหนึ่งครับ
พอไหมเวกบอยเอาแม่
ไม่ใช่อยากทำกระเทียมเฉยๆ
แล้วครับแล้วหนูรอห่อน้ำค่ะ
อ่ะ ตำเลยอ่ะทั้งนั้นอ่ะ
นะครับนี่นะครับแล้วก็มา ห่อไงเวกบอย
ก็แตะดิ
ไม่รู้แล้วว่ารู้แล้วจะห่อแบบไหน
นี่แตะสองฝั่งนี้ ก็นี่
ใส่เยอะเกินไปปะเนี่ย
ใช่แตะไปเลยครับ
ปิดหู
นี่กระเทียม
ปิดแค่นั้นแหละแล้วมันก็อยู่เพราะว่ามันเป็นต้ม
วันนี้เราจะทำอร่อยมากดิ
นี่ทำอะไรเนี่ย
อู้งาน
ตำกระเทียม
ทำกระเทียม
จะละเอียดไหมวันเนี้ย
ไก่จีเค
นี่ออกมาแล้วนี่มันหลุดออกมาแล้วนี่
นี่เลยครับโต๊ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
เสร็จแล้วอันหนึ่ง
ไปไหน
พอแบบนี้ดีกว่าไหมก็ว่าเพราะไส้มันเยอะ
ใช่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 
แต่มันดูแปลกๆ
อันนี้หั่นเข้าไป
ขอหน่อย
ปึ๊บใช่ไหมนี่ดูวางอย่างนี้เสร็จปึ๊บแล้วทำอย่างนี้จิ้มสองฝั่ง แล้วผมจะทำแบบนี้ นี่ก็ได้แล้วเนี่ย
ก็ไหนว่าทำแบบงั้น
สวยกว่าเนี่ย เห็นปะเนี่ยได้แล้วอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะ
อย่างนี้ก็ได้
ใช่อย่างนี้ก็ได้ง่ายๆ
ใช่เพราะ
ทำกระเทียมกันก่อนเลยครับผม ระหว่างนี้ เอาให้ละเอียดอันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เสร็จแล้วปึ๊บ ต่อไปพริกครับพริก ใส่ไปเลยแล้วแต่ชอบ
Okay.
A little longer than a few minutes later.
เสร็จแล้วบอกนะ
ประมาณนี้ครับพริก โบ๊ะมะนาวไปเลย ผงชูรส คนก่อนเดี๋ยวลองชิมดูก่อนครับ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ต้มเกี๊ยวก่อนนะ ต้มเกี๊ยว เกี๊ยวซิ่ง ใส่เข้าไปเลย สวยมั่งไม่สวยมั่ง
แต่มีเม็ดดุ้งอ่ะ
เม็ดดุ้งใครจะโดนเนี่ยนะเม็ดดุ้ง เรียบร้อยรอมันสุก รอมันสุกครับทุกคน ปิดฝาไว้แล้ว เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ เกี๊ยว กุ้ง หมูเด้งซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดเด็ด
ทำมาจากนี่ วันนี้เราจะไปชิมกันนะครับ ไปกันเลย
นี่ครับผม เกี๊ยวของเราเดี๋ยวลองชิมเอาลองชิมดิอร่อยป่ะไม่รู้ อร่อยแน่นอน ใส่เข้าไป จิ้มน้ำจิ้มนี่ ปังบุเย่ ก่อน ทำตามกินกันง่ายๆครับผม ฝีมืออุยห่อเกี๊ยว อร่อยมาก กินเป็นไงแบบว่า ยังไม่กิน ตักดีๆดิ
หมูเด้งเหลือบางชิ้นก็เลยมีแต่หมูเด้งนะ
ไง
หมูเด้งเหลือบางชิ้นก็เลยมีแต่หมูเด้ง
โอเคครับก็ ทำตามกินกันได้ง่ายๆครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยหน้าตาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าอร่อยมาก
แค่กดติดตาม
ยอด ไปเดี๋ยวเรากินกันต่อเลยโดย